สวัสดีครับ วันนี้บอสทำอะไรครับ ผัดอะไรครับ มีมีอะไรบ้างครับ ลองลองบอกก่อน
มีไก่มีขนมมีชาวี่มีดาว
ครับ ครับ
ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้
เออ อ่ะแล้วทำไงครับ เอาเอากระทะตั้งไฟก่อนใช่ไหมครับ ครับ แล้วทำไงต่อครับ แล้วใส่อะไรต่อครับ ใส่อะไรเข้าไปก่อนครับ ใส่อันนี้เรียกอะไรครับ ไก่ป่ะครับ
ไก่
อ่ะคนไหมครับ แล้วใส่อะไรต่อครับ
ไก่กระดาษ
ใส่ฮอทดอกลงไปครับ อ่ะแล้วคนครับ คนให้เข้ากันไหม แล้วปรุงรสด้วยอะไรครับสตออะไรครับ
ชาวี่
สตรอเบอรี่ใส่หมดเลยไหมครับ ใส่หมดเลยใช่ไหมครับ ใส่ผงนัวไหมครับ ผงนัวใส่ไหมผงนัวน่ะ ผงนัวใส่ไหมใส่ผงนัวด้วย อ่ะใส่ลงไปครับ อ่ะแค่นั้นก็พอครับ ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ครับ ใส่แค่นั้นก็พอครับ ครับ แล้วคนให้เข้ากันไหม ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ ใส่น้ำให้มันขลุกขลิกหน่อยครับ โอ้จอกอ่ะครับ ผัดต่อเลยครับ ผัดต่อเลยครับ นะครับ อ่ะ แล้วใส่จานด้วยนะครับ อ่า กินอะไรครับ กินเลย อันนี้สูตร สูตร สูตรอะไรครับ สูตรบายอะไรครับ
ชูบาบอส
บายบอส อ่ะแซบนัว บายบายผู้ชมก่อน บายบาย